เอาละครับ แล้วก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Deathrun อีกแล้ว แล้วเราก็อยู่กับช่อง มาโย gamer TV X3 นะครับ ผมก็มากันเลย ก็เข้า Deathrun กันเลย โอเค เรามาอยู่กันใน Deathrun กันแล้วนะ โว้ใครกันไม่รู้ เต็มเลย แต่นะ ต้องรอเกมจบแล้วเราสามารถดูคนเล่นได้ใช่ไหมนะ เราเคยดูคนเล่นมาแล้ว เดี๋ยวใครวะเนี่ย หรือมันจะมีให้เราเล่นอะไรเนี่ย อันนี้คือการเอาไข่ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเอาไข่ได้ แต่คือเราก็ได้แล้วนะไข่ มันมีอยู่48ใบนะ ทำไมมันไม่บอกว่ามันมีเลข โอเค โอ้ อันนี้คุณลุงเราต้องมาขุดแร่ใช่ไหมเนี่ย เอาไหมเราทำ quest นี้เสร็จแล้วไม่ต้อง โอเค เหมือนจะปรับผิดนิดหน่อยนะครับ ว่าทำไมมันค้างๆอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอกดก่อนมันค้างมากเลย ว่าแล้วมันค้างอย่างนี้ ชิป ทำไมมันแบบอย่างนี้วะ คอมกูเป็นไรวะเนี่ยเริ่มเกมแล้ว ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ต้องวิ่ง โอเค เริ่มละ 3 2 1 ไปเลย เก็บฟักทอง แล้วมันก็จะเก็บให้ครบ15นะครับ แล้วมันได้ไข่เอา แตกเฉย อะไรวะเนี่ย เกิดใหม่ได้นี่หว่า รีบเดินรีบเดิน ดับพื้นมันจะเป็นอะไรวะ ดูดิ กระโดด โอเค ฮึบ โอ้ย โอ้แตกรอบสองอีกแล้ว มันแหลกๆอ่ะ ต้องปรับ เหมือนจะไปกดถูกอะไรวะเนี่ย กดชิปล็อกไม่ได้ เกมนี้ไม่รู้มันทำไม ว้าว ฮึบ โดด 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 เขาเก่งปลากั้วกันทั้งนั้นแหละ มีคลิปหนึ่ง ล้อเลียนกวนเก่งปลากั้ว โดด โดด อันเนี้ยชนะแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย โอเค เซฟมั้ง เพื่อนไปก่อนเลยฮึบ ฮึบตึ๊บฮึบ โอเคถึงแล้ว เก็บอ่ะ กำแพงนี่ก็เดี๋ยวเสี่ยงให้เองก็ได้ ครับ คนจริงเขาเสี่ยงให้เพื่อนนะครับดู เสี่ยงให้เพื่อนอุ้ยเชิด เสียงจะแตก ไม่ เหือแตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โดด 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 โดดโอเคโดดสวยโดด โดดโอเคเรียบร้อย อันนี้คือต้องอะไรวะเนี่ย คือชิบตึ๊บ แป๊กก็ยังโหด โอเค เซฟไว้ อันนี้มีดาบด้วยวะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บตั้ง34ใบแล้ว เสียงให้ได้ไหมอุ้ยเชื่อดู มันจะมีอะไรวะ อ๋อระเบิด โอเคสวยสวยสวย ไปต่อไปต่อ เก็บเก็บ เดินตามเพื่อนไปก่อน นี่ชนะแล้วเว้ย ดาบไปไล่ฆ่ามัน มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีดาบมีแต่มาเนี่ย สวยสวยสวยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe บาย